อ่า วันนี้ก็จะมาสอนลบ mod ลายเฉพาะลายที่ ลง mod เท่านั้นนะ ที่ผมแจกไปอ่ะจะมาสอนลบ อันดับแรกครับ เข้า ไปที่ข้อมูลมือถือ หรือว่า เอส ดี card ก็ได้ มันก็จะเป็นหน้าต่างเดียวกันนะคะเข้ามา ก็จะกดคำว่า เนี่ยตรงเนี้ย ดาวน์โหลดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็กดสามจุดข้างบนตรงนี้ ไอ้ไอ้อัดคลิปวิดีโอนี่รำคาญ อ่ะแล้วก็กดคำว่าใหม่ตรงนี้ อะไร ใครมันมาหาเสียงแถวนี้ โอ้โห อ่ะ ขอตัดคลิปเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค รถหาเสียงไปแล้ว โอเค มาถึงตรงนี้ กดคำว่าแฟ้ม แฟ้ม แล้วก็กด เปลี่ยนชื่อ จะใส่ชื่ออะไรก็ได้ ไม่ใช่เปลี่ยนหรอก แค่ใส่ชื่อก็พอ เป็นไฟล์สำรอง ไฟล์สำเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว สำรอง ตกลง อ่ะ ก็จะได้ไฟล์นี้มาแบบไฟล์โล่งๆเลยไม่มีอะไร แฟ้มว่างเปล่า ข้าจะทำแบบ สำหรับ ของผมนะ วิธีลบแบบผมอ่ะ ต้องแบบ ไม่มีการลง mod ลายที่ผมลงที่ผมแจกไปไม่มีการลงเลยนะ ไม่มีการลง mod เลย ค่าค่าค่าแบบลง mod แล้วก็มา ทำอย่างเงี้ยแบบแบบผมอ่ะ แล้วก็กลับไปเล่นอีกอ่ะมันก็ยังติดลายอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เออเข้าใจตรงกันใช่ไหม อ่าฮะ โอเคครับก็กด ท่านผู้ชมจะเก็บ ข้อมูลอของเกมไว้ในไหนอ่ะ ทั้งสองไฟล์เนี่ยท่านผู้ชมเก็บในไหนก็ไปกด ที่เอ่อทั้งสองอันเนี่ยจะไปกดในไหนก็เอ้ย โอ้ยเอาใหม่ เก็บไฟล์ในเกมเอ้ยไม่ใช่สิอ๋อเอาอีกแล้ว เก็บไว้ในไหนอ่ะไอสองอันเนี้ยเออกดเข้าไปนั้นนั่นแหละเออ กดเข้าไปที่ Android Data เลื่อนหาไฟล์เกม กด ไฟล์เกมกดอีกกดอีก เฮ้ย โทรศัพท์กากนี่กดตรงนี้ หนึ่งครั้ง นี่ mod มันจะอยู่ในนี้ ให้ท่านผู้ชมกดค้างที่ไฟล์นี้ แล้วก็กดคัดลอก ย้ำนะ ว่าค่าลง mod แล้วห้ามมาทำนะ ค่าลง mod แบบลายแล้วมาดูวิธีลบอ่ะ อืม ผมคิดว่าไปลบเกมแล้วโหลดใหม่เหอะ นะ โอเค ต่อต่อต่อ แล้วก็ปัดมาตรงนี้ กดคำว่า ไฟล์สำรอง ที่เราสร้างมาเป็นไฟล์ที่เราสร้างมากดครั้ง แล้วกดคำว่าวางเลยนะ โอเค ค่าวางเสร็จเรียบร้อย ก็ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว ค่าท่านผู้ชมแบบ เออ ค่าแบบลง mod ลง mod เสร็จแล้วนะ ท่านผู้ชมสมมุติว่าอันนี้ลง mod เรียบร้อยแล้วนะ แบบ เออ ไม่อยากไม่อยากได้ mod ลายแล้วอะอยากลบอะก็เข้าไปที่นี่เลยครับ เนี่ย ข้อมูลเกม กดเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ไปลบตรงนี้ เนี่ย ลบมา ลบออก กดคำว่าตกลงได้เลย อ่ะ ตกลง ถ้าสมมุติแบบ <coughs> ผมลบออกไปแล้วเนาะ ผมลบแฟ้มนี้ออกไปแล้วเนาะ อันนี้สมมุตินะ ก็ปัดมาครับผม เข้าที่ไฟล์สำรองของเรา แล้วกดคัดลอกไฟล์ตัวนี้ไปลงครับผม ที่เราเอ่อทำมาตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละ ก็ปัดมาแล้วก็กดวางได้เลย แค่นี้ก็จบแล้วครับ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่สิ เอาเป็นว่า อืม แค่นี้จบแล้ว เอ้ย ข้ามดิ ยกเลิกดิ อ่ะ แค่นี้แหละครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ